หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามและสี่กางแขนครับห้า หก เจ็ดและแปดแปดที่สองถอยครับ สอง สอง สามและสี่ต่อไปเก้าหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ห้า หก เจ็ด แปดอ่ะกลับหลังหันนะครับสองแปดครับ ท่าดิบนะครับต่างจังหวัดจะได้เต้นกับเราด้วยนะครับหกเจ็ดแปด หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด สอง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ด แปดกลับหลังหันครับ ต่อไปแปดที่สามนะครับเราจะแยกขาออกด้านขวานะครับเป็นซิกแซกครึ่งทางนะครับ หนึ่งเอียงตัวครับสอง สามสี่แยกข้างครับ ห้า หกถอยหลังตรงๆนะครับเจ็ดและแปดแปดที่สี่แยกข้างซิกแซกครับสี่ สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ดและแปดอ่ะสี่แปดติดกันนะครับ หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด สอง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ด แปด สามเอียงตัวครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปด สี่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปดแปดที่ห้านะครับเป็นเช็คขึ้นด้านหน้านะครับ ห้า สองขวาหันครับสามและสี่ต่อไปก้าวซ้ายขึ้นหน้าครับ ห้า หกและเจ็ด แปดและหนึ่ง สองและสาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปดอ่ะขอแปดที่ห้าอีกครั้งหนึ่งนะครับก้าวขวาขึ้นหน้านะครับ ห้า สอง สามและสี่ ห้า หกและเจ็ด แปดและหนึ่ง สองและสาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปดขอเริ่มแปดที่หนึ่งทางนี้นะครับสาม สี่ หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด สอง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม สอง สาม สี่ ห้าถอยหลังตรงครับเจ็ดและแปด สี่ สอง สาม สี่ขึ้นหน้าตรงตรงหก เจ็ดและแปด ห้า สอง สามชิดสี่ ห้า หกและเจ็ด แปดและหนึ่ง สองและสาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปดเริ่มครับหนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด สอง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปด สี่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปด ห้า สอง สามและสี่ ห้า หกและเจ็ด แปดและหนึ่ง สองและสามยืดขึ้นสี่ ห้า หก เจ็ดนับเร็วขึ้นครับหนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ดและแปด สอง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม สอง สาม สี่ ห้า หก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปด ห้า สอง สามและสี่ ห้า หกและเจ็ด แปดและหนึ่ง สองและสาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปด ขอบคุณครับ